ผมสวัสดี ท่านผู้ดูทุกท่านนะวันนี้ก็มาเจอผมเหมือนเดิม หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายมอเตอร์ไซค์สองจังหวะลงช่องมานานแสนนานครับเนื่องจากจับแกร็บแล้วก็ช่วงนี้มันเป็นพายุฝนนะฮะ นี่ก็คือรถ ของลูกค้านะครับ ที่จะนำมาซ่อมนะ คันนี้เนี่ยผมเจอตอนตอนกลับแกร็บเมื่อคืนเมื่อสองคืนก่อนแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่คันของผมอยู่นี่ <laughs> ดู ดูคันของผมจอดหมดสภาพอยู่นี่ ยางแบนหมดแล้ว เก็บตังค์แล้วเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อน เออ เอ๊ะทำไมที่นี่ขวดน้ำโค้กเยอะจังเลยวะ กินแต่น้ำโค้กมันเรื่องยังไง เดี๋ยวลอง ไปเทสดูคันนี้ลูกค้าพามาซ่อมเห็นบอกว่ายางไม่ ยังไม่ไม่โดนใจนะครับโอ้ยเบรกดีมากเบรกหน้าดีมากครับ โอ้ยเบรกเบรกหน้าบ้านเลยบางนะ โอ้ยเบรกล่างกินจังวะ สำหรับการ test รถนะขั้นแรกที่เราต้องต้อง อ่าต้องเช็คก็คือนี่ฮะ เบรกหน้าเบรกหลังนะครับ โอ้ยคอไม่ร่วมเลยว่ะบาง คอแน่นด้วยว่ะ เนี่ยก้องบ่าเฟิร์ต้องต่ำแบบเนี้ยคอมันไม่แน่นก้องบ่าเฟิร์แต่นี่ ฟัน ฟันของผมอะคอมันไม่แน่นนะคอมันไม่แน่น แต่นี่คออะไรแน่นดีนะเบรกอะไรแน่นมาก เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทดูอะ เดี๋ยวลงลงทางโน้นดีกว่า คันนี้ก็สูงกว่าคันของผมเยอะเลยนะครับ เพราะว่าของผมเนี่ยมันเป็นทรงเตี้ยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง นี่ดู สวยมาก ท่อก็เป็นท่อแบบ ท่ออะไรดีวะพญานาคเหรอท่อพญานาคแล้วกัน เรียกว่าท่อพญานาคแล้วกันนะเดี๋ยวลองมาสตาร์ทดู ลูกค้าเพิ่งซื้อมากันนี้สามหมื่นสามนะจาก จากกรุงเทพนะครับ สตาร์ทลำบากอีกแล้ว เช็คคาบูดิ ยกโชคอ่ะ แต่รู้สึกว่าคันนี้เนี่ยรู้สึกว่ามัน มันยังไงวะมันมันสั่นนะครับ โอ้โหไกลมากครับ โอ้ฟ้าตื้น ตื้นมาก โอ้โหสั่นมากครับสั่นมาก นี่ลองฟังดูฮะ เห็นไหมฮะ โอ้ย โอ้นี่ดูฮะสั่นถังสั่นมากครับสั่นมาก ก็คือลูกค้าบอกว่าคันนี้เนี่ยมันมันขับเร็วไม่ได้นะพอขับแล้วมัน มันสั่นนั่นเองครับมันสั่นมาก มันสั่นแบบสั่นถังสั่นแบบ พูดเป็นภาษาใต้ก็คือรังไข่สั่นไปหมด สำหรับคันนี้นะ โอ้ชินเกียร์อะไรก็โอเคอยู่นะเนี่ย แต่เนี่ยดูว่ามันสั่นขึ้นมือเลยครับสั่นมากสั่นมากเมื่อกี้ถ้าใครได้ยินเสียงถังดังดังคลืดเลยนะ ค่อนข้างสั่นมากครับ รถเยอะมาก ก็นั่นแหละที่ลูกค้าจะพามาซ่อมก็คือมันบิดไม่ขึ้นนะครับแกบอกว่าบิดได้นิดนึงเนี่ยมันมันมันตันนะครับมันบิดไม่ขึ้นเลย แล้วก็ บิดไม่ขึ้นแล้วก็มันมันสั่นขึ้นมือสั่นขึ้นถังนะ เนี่ยดูอะโอ้โห เห็นไหมฮะ สั่นมาก ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะแบบนี้ถ้าสั่นแบบนี้ดูอะ เดี๋ยว กลับไปบอกบัง นี่ดูอะมันสั่นแบบ ก็คือทุกคนน่าจะได้ยินเสียงแหละเสียงที่ดังครืดครืดครืดเมื่อกี้อะ พอขับพอเปิดพอเปิดหนักมันสั่นเลย เห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหถังสั่นมากครับสั่นมาก ปกติเนี่ย แอล เอส มันจะไม่สั่นขนาดนี้นะครับขนาดคันของผมเองเนี่ยก็ก็ไม่สั่นขนาดนี้นะครับ เนี่ยขับโอ้โห ไข่สั่นไปหมดเลยพวกคุณเนี่ย โอ้สโลนิ่งมากคาบูเคเลียมคันนี้ โอ้โหสั่นมากสั่น สั่นบรรลัยเลยว่ะ แต่ว่าเนี่ยดูคลัตช์คลัตช์ผมชอบคลัตช์แบบนี้นะมันตื้นดีอะ โอ้ดันโคตรๆอะ โอ้สั้นนัดว่ะบาง เบิกค่าบิดเดียวนี่ พอบิดนิดเดียวก็สั้นเลย ถ้าสั่นแบบนี้แล้วเรายังฝืนขับนี่ อาจจะมี พวกผมว่าพวกข้อเหวี่ยงพวกอะไรจะมีปัญหาเอาได้นะถ้าสั่นแล้วเรายังฝืนที่จะขับอยู่นะ ก็มาเทสนิดหน่อยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะ แกะไปส่งแล้วแกะไปส่งแกะเครื่องแล้วก็ไปไป ไปเช็ค ข้อเหวี่ยงแล้วก็ balancer ดู มันสั่นมากครับ โอเคเข็นเก็บ test ไปก่อนนะ test test ไอ้บังครับ test ไอ้บัง ขับแค่นี้ก็รู้เลย ว่า มันลำบากแน่ๆ สั้นจังหวะ เนี่ยต้อง กัน แอเวสกันกันนู่นต้องยกช่วงรับปะเนี่ยบ้านเลย ไอ้นี่เลียวเลยเลียวโกงดีนั่น กล้องเรากันนู่น บอดอยู่เทิร์นที่ไงเลียวไม่ใจก้าว มันเอียงไม่ได้ก็ โอเค เดี๋ยวรอดูว่าพรุ่งนี้เดี๋ยว จะจะแกะเครื่องไปซ่อมนะครับไปเช็คอย่างที่บอกนั่นแล้ว ว่ามันสั่นมาเพราะอะไร แต่คันนี้ผมว่าถ้าเครื่องสมบูรณ์เนี่ยผมว่าน่าจะวิ่งดีอยู่นะ เพราะว่าเสียงเครื่องก็ถือว่าโอเคนะคันนี้ โอเค แค่นี้แล้วกันครับ